เวลาฝนมาทำไงสิงนี่แทกเแลือแทเป็นตนะั้งแต่หลานหลานสายยังไม่แต่งงานจนกระลังลูกเขาเดินลูกาอายุสิบพกแล้วนะอุ้ยแล้วแขนเป็นอะไรครับแทจะตายไปทุกกันด้วยแขนอ,อ๋อเส้นโ<ว>ลหิตในสมอง<ว>แตกหลายปีแล้วกว่าสิบกแล้วอันนี้คุณป้าเวลาจะเดินเข้าห้องน้ําก็ต้องใช้ตรงนี้เนาะจะไปอยู่จันบุรีแล้วตายจากจากวัฒนานครนี่ไปพักนึง เห็นหมอเขาว่านะฮะก็อยู่ไปตามอัตภาพไปละครับเนื่องจากต้องดูแลภรรยาที่ติดเตียงอย่างนี้นะ,ะใช้ผ้าใบใช้อะไรคุมใช้พลาสติกหรือบางทีผมก็ไปขอรองครับรองพดหนี่ยน่วยงานไหนที่ว่ามีได้ก็ผมอยากลองไปถึงนายกหนุห่นนี่เไปไม่ได้เนื่องจากไม่มีคนดูแลนะครับ ลองเนื่องจากสภาพของชุมชนเนี่ยอยู่อย่างนี้แล้วนี่เป็นโครงการพระราชนีสผมก็ไม่อยากจะเอ่ยปากอยากอายตัวเองเนาะผมก็ทํางานช่วยเ,ลยเหลือราชก,การมาตลอดชีวิตก็ว่าได้แต่ผมไม่เคยคิดควันทหารเกิดริงแต่ผมไม่เคยคิดไปขอเจ้านายเลยเมื่อวอสอ สองสองสองสามนี่ครับผมได้เป็นรอสองยี่สิบเอ็ดปีครับหน่วยงานไม่เคยมาเหลียวแลเลยเหรอเคยเลยครับวันนี้รู้สึกยังไงรู้สึกดีใจครับเพราะมีทีมงานอย่งรองนี่ละครับช่วยช่วยมคนนึงว่ายดงว่าดีใจดีใจด้วยยังมหัวหราะอะไรใช้บ้านรือป่าหรยังไงนะ่ยังหัวเราะมัน ไม่เหมือนบ้านเนาะทำไมผมผมเป็นคนไทยคนนึ่งแล้วเมื่อตกกรรมลำบากขนาดนี้ผมช่วยชาติมาขนาดนี้แล้วทำไมช่วยเหลือเมียผมก็ยังไม่ได้แต่ยังดีนะที่องค์สมเด็จเจ้อยู่หัวมาให้ผมต้องเสียเงินเป็นสิบนี่ที่เพราะหนาว่ะ มันเป็นโลหิตแจกในสมองอะเนาะผมเราแล้วอันในอกยังดีใจแลกลับมีทีมงานลองพดหนึ่งครับอ้ํแกดูได้ผมไม่เคยที่จะมีอะไรกินกันหอดม่ากนะครับ ผู้ใหญ่ก็มาดูยุกก็มาถ่ายภาพว่าจะช่วยเหลือยุ่ทีหนึ่งผู้ใหญ่มาหม,มอดูยุกเด็กก็ไม่เห็นมาคือว่าจะมาช่วยเหลือยุกนี่คุณทสายขึ้นร้องพอดนีนะมาบอกก่าจะช่วยเหลือนี่คืยค่อยทางาพอมอดนินไปแล้วนี่สีมานดีใจมากๆเลยนี่อยากให้หน่วยงานมาช่วยเหลือโอ้ยอยากให้มาช่วยมากๆเลยไหมอคุยเยอะๆเขาว่าเขาจะช่วยเหลือแต่เขาก็หายไปแม้ได้ทั้งผู้ใหญ่ฟานก็มาถ่ายเอาถ่ายรูปอย่างนี้เลย เขาจะเขาจะอยากจะช่วยเหลือแล้วมาไหมถ้าเหนืองานอื่นๆมาจากเขาบอกเขามาจากจังหวัดนีัเข,า,ขาเงียบอีกผู้หญิงไม่รู้กเหนืองานไหนก็ไมการถามเขาต้ก็้วเขาจะเขาจะช่วยเหลือเขาจะไปติดต่อหน่วยเหนือให้น้อยใจม,กมากๆที่คอยทางเห็นรถใครมาก็มองทางก็ไม่เห็นมีอะไรมาทีนทีก็เล็กๆน้อยๆครับเนาะจากนักข่าว ร้งองมาเราก็มาดูแลเนาะดีเยครับ <c oughs> ขอบคุณครับสู้ๆนะครับ